นี่คือโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงราย
แน่นอนว่าโรงเรียนเรามีคุณสมบัติครบ ห้าสอตามนโยบายสุขาดีมีความสุขโดยกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
สอแรก สะดวก ที่สองคือสะอาดค่ะ
ห้องน้ำของเราเนี่ยสะอาดสุดๆเลยใช่ไหมคะ สอที่สามสบาย เรามีระบบก๊อกน้ำอัตโนมัติ รวมถึงมีกระดาษทิชชู่สำหรับเช็ดมือด้วยค่ะ
Wow.
และสอที่สี่สุขาลักษณะ ห้องน้ำของเราเนี่ยถูกหลักสุขาลักษณะทุกประการเลยค่ะ
และแน่นอนว่าสอที่ห้าของเราก็คือสวยงามค่ะ
ในความสวยงามของห้องน้ำโรงเรียนเราเนี่ยมีคุณสมบัติครบตามหลักห้าสอตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราโรงเรียนรัฐราชวิทยา วันนี้พวกเราจะพาไปชม สุขาดีมีความสุข ห้าสอไปชมกันเลย
สอที่หนึ่งสะอาดไปพบกันครับ
สอที่สองสะดวก ที่สามสบาย โอ้ย สี่สุขลักษณะ
สอที่ห้าสวยงาม
โรงเรียนอนุบาลแม่สายสายศิลปศาสตร์ ขอนำเสนอผลการดำเนินโครงการ สุขาดีมีความสุขดังนี้ค่ะ สุขาดีเรามีความสุขห่างไกลความทุกข์เวลาเข้าห้องน้ำโรงเรียนของเราช่วยกันน้อมนำให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความสะอาดมาเป็นอันดับหนึ่ง เราจึงร่วมด้วยช่วยกันแก้ไข ทุกคนยิ้มได้และทุกคนถูกใจมาดูไวไวห้องน้ำของเราหนึ่งเรานำหลักการห้าสอมาใช้โดยไม่รอดำเนินการทันที ห้องน้ำสะอาดแห้งหอมทุกที่ สะดวกทุกทีที่เข้ามาใช้ สบายเพราะเรา
ห้องน้ำสะอาดมาก
หนึ่งสะอาด สองสะดวก สามสบาย สี่สุขลักษณะ ห้าสวยงาม สุขาดีมีความสุข เย้ สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านสะแลงยินดีต้อนรับค่ะ ที่ห้องน้ำเราสะอาด เพราะห้องน้ำเรามีห้าสอนั่นเองค่ะ สอที่หนึ่งสะอาด สอที่ห้าสวยงาม สุขาดีมีความสุขเฮ้
และเพื่อสนองนโยบายสุขาดีมีความสุขของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ทางโรงเรียนจึงได้ปรับปรุงซ่อมแซม จนเกิดเป็นสุขาดีมีความสุขของนักเรียนขึ้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านเสลียมปัญญาลาดรังสรรค์ค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองม่วงไข่ม่วงไข่วิทยาคาร อนึ่งตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีโครงการสุขาดีมีความสุข ทางโรงเรียนบ้านหนองม่วงไข่ม่วงไข่วิทยาคาร ได้ดำเนินการตามแนวทาง ห้า สอได้แก่ สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม และผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุข Happy Toilet ตามเป้าหมาย